สารนารู ในห้องสานารู รู สารนารู สารนารู
สิบเอ็ด อาหารจากธรรมชาติเร่งระบบเผาผลาญเบิร์นไขมันได้อย่างเทพ การเร่งอัตราการเผาผลาญเป็นกุญแจสำคัญในการลดไขมันส่วนเกินอาหารและเครื่องดื่มบางชนิดมีคุณสมบัติช่วยกระตุ้นการเผาผลาญส่งผลดีต่อการลดน้ำหนักแต่อย่าหลงเชื่อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเผาผลาญไขมันส่วนใหญ่ในท้องตลาดมักไม่ปลอดภัยไม่มีประสิทธิภาพหรือทั้งคู่ โชคดีที่มีอาหารและเครื่องดื่มจากธรรมชาติหลายชนิดได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญและส่งเสริมการเผาผลาญไขมันและนี่คือ สิบเอ็ด อาหารเร่งระบบเผาผลาญเบิร์นไขมันได้ หก อาหารที่สาวๆไม่ควรพลาดกินกระตุ้นระบบเผาผลาญไขมันอย่างได้ผล สิบเอ็ด อาหารเร่งระบบเผาผลาญเบิร์นไขมัน หนึ่ง ปลาไขมัน ปลาไขมันเช่นปลาแซลมอนปลาเฮอริงปลาซาดีนปลามาเครนและปลาอื่นๆที่มีไขมันสูงอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าลบสามซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายประการรวมถึงช่วยลดไขมันส่วนเกินโอเมก้าลบสามช่วยลดการอักเสบเพิ่มการเผาผลาญและลดการสะสมไขมันนอกจากนี้ปลายังเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีช่วยให้อิ่มท้องนานกระตุ้นการเผาผลาญและช่วยลดการกินแคลอรี่โดยรวม องค์กรด้านสุขภาพส่วนใหญ่แนะนำให้ทานปลาไขมันสองครั้งต่อสัปดาห์ ครั้งละสามออนซ์ เพื่อรับประโยชน์ต่อสุขภาพ สอง น้ำมัน เอ็ม ซี ที น้ำมัน เอ็ม ซี ที เป็นน้ำมันที่สกัดมาจากน้ำมันปาล์มโดย เอ็ม ซี ที จัดเป็นไขมันชนิดพิเศษที่ร่างกายนำไปเผาผลาญได้แตกต่างจากไขมันสายยาวซึ่งพบได้ทั่วไปในอาหารส่วนใหญ่ งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ชี้ว่า เอ็ม ซี ที อาจส่งผลดีต่อร่างกาย ดังนี้ เร่งการเผาผลาญไขมัน เอ็ม ซี ที อาจช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญเปลี่ยนไขมันให้เป็นพลังงานได้เร็วขึ้น ลดความอยากอาหาร เอ็ม ซี ที อาจช่วยลดความรู้สึกหิวควบคุมปริมาณอาหารได้ง่ายขึ้น รักษาปมกล้ามเนื้อ เอ็ม ซี ที อาจช่วยรักษาปริมาณกล้ามเนื้อขณะที่กำลังลดน้ำหนัก การศึกษาแนะนำว่าสามารถแทนที่ไขมันในอาหารด้วยน้ำมัน เอ็ม ซี ที หนึ่ง ห้าถึงสอง ช้อนโต๊ะต่อวันเพื่อกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน แต่ ควรเริ่มต้นที่หนึ่งช้อนชาแล้วค่อยๆเพิ่มปริมาณเพื่อหลีกเลี่ยงอาการข้างเคียงเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร สาม กาแฟ คาเฟอีนซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายประการรวมถึงช่วยเผาผลาญไขมันคาเฟอีนช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญเปลี่ยนไขมันให้เป็นพลังงานได้เร็วขึ้นแต่ควรดื่มกาแฟในปริมาณที่เหมาะสมเพื่อหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงเช่นอาการวิตกกังวลนอนไม่หลับ ปริมาณคาเฟอีนที่ควรดื่มไม่ควรเกิน สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวันเทียบเท่ากับกาแฟประมาณ สี่ถึงห้า แก้วขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของกาแฟแต่บางคนอาจมีภาวะไวต่อคาเฟอีนจึงควรปรับปริมาณให้เหมาะสมกับร่างกาย ประโยชน์ของคาเฟอีนในการเผาผลาญไขมัน เพิ่มอัตราการเผาผลาญ คาเฟอีนช่วยเพิ่มอุณหภูมิร่างกายกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน ลดความอยากอาหาร คาเฟอีนอาจช่วยลดความรู้สึกหิวควบคุมปริมาณอาหารได้ง่ายขึ้น เผาผลาญไขมันสะสม คาเฟอีนอาจช่วยเผาผลาญไขมันสะสมบริเวณหน้าท้องและสะโพก อย่างไรก็ตามการดื่มกาแฟอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะช่วยลดน้ำหนักควรควบคู่กับการทานอาหารให้ครบห้าหมู่ออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอและควบคุมความเครียดเพื่อสุขภาพที่ดีและหุ่นสวย สี่ ไข่ ไข่แดงเคยถูกมองว่าเป็นอาหารที่ไม่ควรรับประทานเนื่องจากมีคอเลสเตอรอลสูงแต่ในความเป็นจริงไข่ทั้งใบกลับเป็นอาหารที่อาจมีประโยชน์ต่อการลดน้ำหนัก ประโยชน์ของไข่ในการลดน้ำหนัก อุดมไปด้วยโปรตีน ไข่เป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงช่วยให้รู้สึกอิ่มลดความอยากอาหารและช่วยลดการกินจุกจิก เพิ่มความอิ่มท้อง การรับประทานโปรตีนกระตุ้นร่างกายให้เผาผลาญแคลอรี่มากขึ้นขณะย่อยอาหาร ลดความหิว งานวิจัยปี สองพันสิบเจ็ด พบว่าการรับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูงช่วยลดความรู้สึกหิวลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความรู้สึกอิ่มท้องตลอดทั้งวัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไข่เป็นอาหารที่ช่วยให้อิ่มควบคุมน้ำหนักได้โดยแนะนำให้ทานไม่เกิน สาม ฟองต่อสัปดาห์การรับประทานไข่เกินกว่านี้อาจส่งผลต่อสุขภาพหัวใจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ อย่างไรก็ตามการรับประทานไข่เพียงอย่างเดียวไม่สามารถลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพควรควบคุมอาหารออกกำลังกายเสมอพักผ่อนให้เพียงพอและดูแลสุขภาพโดยรวมเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ห้า ชาเขียว ชาเขียวนอกจากจะมีคาเฟอีนในปริมาณพอเหมาะแล้วยังเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเลิศที่มีประโยชน์ในการกระตุ้นการเผาผลาญไขมันโดยเฉพาะไขมันหน้าท้องแม้จะมีงานวิจัยเบื้องต้นชี้ว่าการดื่มชาเขียวอาจช่วยเร่งการเผาผลาญลดไขมันในร่างกายได้แต่ยังคงต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อยืนยันประโยชน์เหล่านี้อย่างแน่ชัด อย่างไรก็ตามการดื่มชาเขียวประมาณ สองถึงสาม แก้วต่อวันถือเป็นปริมาณที่เหมาะสมที่จะได้รับประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างหลากหลาย หก เวย์โปรตีน เป็นโปรตีนที่สกัดจากนมวัวมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายประการ โดยเฉพาะช่วยลดความอยากอาหารกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน กลไกการทำงาน กระตุ้นฮอร์โมนความอิ่มท้อง การทานเวย์โปรตีนกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมน และ หนึ่ง ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ส่งสัญญาณให้อิ่มท้องลดความอยากอาหาร เพิ่มอัตราการเผาผลาญ เวย์โปรตีนช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญเปลี่ยนไขมันให้เป็นพลังงานได้เร็วขึ้น เสริมสร้างกล้ามเนื้อ เวย์โปรตีนเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้น เจ็ด น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิล น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลเป็นยาพื้นบ้านโบราณที่ได้รับความนิยมมายาวนาน ปัจจุบันมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย งานวิจัยในสัตว์ชี้ว่า กรดอะซิติก ซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลอาจช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันและลดการสะสมไขมันหน้าท้องอย่างไรก็ตามยังต้องมีการศึกษาในคนเพิ่มเติมเพื่อยืนยันผลลัพธ์เหล่านี้ วิธีรับประทานน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิล เริ่มต้นด้วยหนึ่งช้อนชาต่อวันผสมน้ำเปล่าปรับเพิ่มปริมาณเป็นหนึ่งช้อนโต๊ะต่อวันค่อยๆเพิ่มปริมาณทีละน้อยเพื่อลดโอกาสเกิดอาการไม่สบายท้อง ผสมน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลในน้ำเปล่าดื่มก่อนอาหาร ผสมน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลในสลัดน้ำสลัดหรือซอสต่างๆ แปด พริกขี้หนู พริกขี้หนูอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพ สารสำคัญชนิดหนึ่งคือ แคปไซซิน งานวิจัยชี้ว่าแคปไซซินอาจช่วยควบคุมน้ำหนักโดยกระตุ้นความรู้สึกอิ่มท้องลดความอยากอาหารป้องกันการกินจุกจิก กลไกการทำงาน กระตุ้นฮอร์โมนความอิ่มท้อง แคปไซซินกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมน และ หนึ่ง ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ส่งสัญญาณให้อิ่มท้องลดความอยากอาหาร เพิ่มอัตราการเผาผลาญ แคปไซซินช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญเปลี่ยนไขมันให้เป็นพลังงานได้เร็วขึ้น ลดการดูดซึมไขมัน แคปไซซินอาจช่วยลดการดูดซึมไขมันในลำไส้ วิธีรับประทานพริกขี้หนู ทานพริกขี้หนูสดหรือพริกขี้หนูแห้งป่นปรุงอาหารเพิ่มรสชาติเผ็ดร้อน ทานอาหารที่มีส่วนผสมของพริกขี้หนูเช่นแกงเผ็ดลาบ น้ำพริก ทานน้ำพริกเผ็ดผักสด เก้า ชาอูหลง ชาอูหลงอุดมไปด้วยโพลีฟีนอลสารประกอบสำคัญที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพงานวิจัยชี้ว่าโพลีฟีนอลอาจช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดและลดน้ำหนัก นอกจากนี้ชาอูหลงยังมีคาเฟอีนเช่นเดียวกับชาชนิดอื่นๆ ซึ่งมีส่วนช่วยกระตุ้นการเผาผลาญหลายครั้งส่งผลต่อการลดน้ำหนักการดื่มชาไม่ว่าจะเป็นชาเขียวชาอูหลงหรือผสมกันทั้งสองชนิดเป็นประจำอาจส่งผลดีต่อการลดน้ำหนักและมีประโยชน์ต่อสุขภาพในด้านอื่นๆ อย่างไรก็ตามงานวิจัยส่วนใหญ่เกี่ยวกับชาอูหลงและการลดน้ำหนักยังเป็นการศึกษาในสัตว์จำเป็นต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมในคนเพื่อยืนยันประสิทธิภาพ สิบ โยเกิร์ตกรีกแบบ full fat โยเกิร์ตกรีกแบบ full fat อุดมไปด้วยสารอาหารที่สำคัญต่อร่างกายมีประโยชน์ดังนี้ แหล่งโปรตีนชั้นดี โยเกิร์ตกรีกแบบ full fat มีปริมาณโปรตีนสูงช่วยให้อิ่มท้องลดความอยากอาหารควบคุมน้ำหนัก แหล่งโพแทสเซียม โพแทสเซียมช่วยควบคุมความดันโลหิตป้องกันโรคหัวใจ แหล่งแคลเซียม แคลเซียมช่วยเสริมสร้างกระดูกฟันป้องกันโรคกระดูกพรุน งานวิจัยชี้ว่าการทานผลิตภัณฑ์นมที่มีโปรตีนสูงเช่นโยเกิร์ตกรีกอาจช่วยเร่งการเผาผลาญลดน้ำหนักและลดไขมัน การทานโยเกิร์ตกรีกสองถ้วยต่อวันอาจส่งผลดีต่อสุขภาพหลายประการแต่ควรเลือกโยเกิร์ตกรีกแบบธรรมชาติแบบ full fat เพื่อประโยชน์สูงสุดอย่างไรก็ตามการทานโยเกิร์ตกรีกเพียงอย่างเดียวไม่สามารถลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพควรควบคุมอาหารออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอและดูแลสุขภาพโดยรวมเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด สิบเอ็ด น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกถือเป็นหนึ่งในไขมันที่ดีต่อสุขภาพมากที่สุดชนิดหนึ่งองค์ประกอบหลักของน้ำมันมะกอกคือกรดโอเลอิกซึ่งงานวิจัยชี้ว่ามีผลดีต่อการเผาผลาญไขมันและควบคุมน้ำหนัก การทานน้ำมันมะกอก สามารถทำได้ง่ายๆโดย ราดน้ำมันมะกอก หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะบนสลัด ผสมน้ำมันมะกอกลงในอาหารที่ปรุงแล้ว อย่างไรก็ตามควรเลือกน้ำมันมะกอก Extra Virgin Olive Oil ซึ่งเป็นน้ำมันมะกอกที่ผ่านกระบวนการผลิตน้อยที่สุดคงคุณค่าทางโภชนาการสูงสุดเหมาะสำหรับการปรุงอาหารที่ใช้อุณหภูมิไม่สูงมาก การทานน้ำมันมะกอกเพียงอย่างเดียวไม่สามารถลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพควรควบคุมอาหารออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอและดูแลสุขภาพโดยรวมเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด